เรียบร้อยแล้วนะครับยำเห็ดเฟืองหรือเห็ดฟางนะครับ นี่ครับพี่น้องชัดๆน่ากินขนาดเดี๋ยวจิ้มพอนะครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับมาปะกันแล้วนะครับที่หั่นอยู่นี่ก็คือ เห็ดเฟืองหรือเห็ดฟางนะครับนี่ครับถ้วยหนึ่ง อ่าเดี๋ยวเราจะมายำนะครับนี่ล้างทำความสะอาดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ยำแบบเมืองเมืองบ้านเฮานะครับยำเห็ดเฟืองนะครับครับมาติดตามเลยครับ ครับเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับตั้งหม้อแล้วนะฮะใส่น้ำไปแล้วก็ใส่เกลือไปน้อยนึงนะครับนี่นะฮะอ่าเกลือไปน้อยหนึ่ง นี่นะครับ อ่านี่ก็จะมี กระเทียมนะครับทุบทุบพอแรกนะครับกระเทียมข่าข่าหั่นเป็นแว่นๆนะครับแล้วก็จะไคร้หรือตะไคร้ทุบๆนะครับหั่นเป็นท่อนๆแล้วก็ หากผักชีสักสองหากนะครับทุบๆขมิ้นนะครับนี่ทุบๆนะครับพอแรก ใส่ไปเลย น้ำเดือดแล้วนะครับเห็ดใส่ไปเลยครับ เห็ดลงไปต้มนะครับต้มให้สุกเลยนะครับ ครับเห็ดสุกแล้วนะครับ ปิดเตาเลยครับ ตักออกนะครับตักออกพักไว้ครับ ครับนี่นะฮะ ตักออกพักไว้นะครับ เกลือน้อยหนึ่งนะครับ กระเทียมครับ จะไคร้หรือตะไคร้ครับ ข่านะครับ เม็ดผักชีหรือแกนหอมป้อมนะครับ ใส่ไป บักแควนนะฮะ พริกแห้งครับตามชอบเลยครับ อาสับหรือปลาละสับนะครับใส่ไปเลยครับ กะปิครับ เรียบร้อยครับ น้ำมันนิดหน่อยนะครับ โอเคครับน้ำพริกหอมแล้วเรียบร้อยครับ ครับ เห็ดที่ตักไปเมื่อกี้นะครับ น้ำที่ต้มเห็ดนะครับใส่ไปครับ อ่าประมาณนี้นะครับ จากนั้นน้ำพริกครับ ใส่ไปครับ ปรุงรสนะครับ น้ำปลานะครับปรุงไปจิ้มไปเนอะครับ นี่ พีก่อน ผงนัวครับตามชอบเลยครับ จิ้มครับ อืมโอเคแล้วครับโอเคแล้ว สุดท้ายนะครับใส่ไปเลยครับต้นหอมผักชีนะครับ บางคนที่ชอบส้มกับบีบมะนาวใส่ก็ได้นะครับอันนี้ผมเอาแบบเดิมๆนี่เลยครับ อ่า หอมเปิมเปอร์หรือผักชีฝรั่งนะครับนี่ใส่ไปครับ ถ้าใครชอบมะนาวก็บีบใส่ไปนะครับ ปรุงไปชิมไปนะครับ โอ้โหหอมขนาดเลยครับ นี่ครับ ครับเรียบร้อยแล้วนะครับยำเห็ดเฟืองหรือเห็ดฟางนะครับ นี่ครับพี่น้องชัดๆน่ากินขนาดเดี๋ยวจิ้มพอนะครับ เหมาะครับเหมาะ หวานหวานเห็ดฟางหอมเลยนะครับ หอมเครื่องเทศนะครับครับขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และก็กดติดตามกดรูปกระดิ่งตัวนะครับเป็นกำลังใจกันตัวนะครับครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ